สวัสดียามเย็น เพิ่งเลิกงานมา แบบเหนื่อยวันนี้ ข้าวก็เบิดละ แต่ละมื้อขนของถิ้ม เอ้า ไปไล่มันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ เกลือข้าวไก่แล้วก็สิไปหาอาบน้ำแหล้วบาด ฟักฟักตัวนี้ล่ะที่เด็ด ที่เด็ดอยู่เลย ลมมา ลมมาสิบ่เอาไปบ่ มันหักเบิดแล้วเดะ ลมมาสิบ่เอาไปกินบ่ลม วันนี้กินข้าวสารไปก่อน เอาวนแม่นั่นก็ไปฟักบ่ คนละแม่ ไผไปฮุบกัน โอ้ย พู้นบักขาขี้ทูดไปเฝ้าอยู่พู้นเลยพู้น บ่หลบเรือนเลยห่ามึงเอ้ย โอ้ย ทางพู้นมีไก่ผู้ติล่ะ ไปยึดครองทางพู้นเลย กินข้าวสารไปก่อนอีกมื้อสองมื้อวันอาทิตย์วันเสาร์ก่อนนะ <coughs> วันอาทิตย์จั่งว่าง